กินยาฆ่าตัวตายค่ะ ใช่ค่ะ
เราโซมอ่ะเราซุดเลยเราน้ำหนักลด5กิโลภายใน1สัปดาห์แบบฟุบแบบ
โอ้ยมันแบบ มันเป็นเรื่องที่ทำใจไม่ค่อยได้เลยอะ
เพจปิวค่ะ
อย่ามาเร่งเราสรุปว่ารักฉันยังไม่ต้องการอย่าโกรธได้ไหม ขอชิวๆกับเธอไปก่อนได้ไหมเมื่อไรแน่ใจแล้ว และเราคอยรักกัน ไม่เคย เล่นตัว
สวัสดีค่ะ
สนใจ
สำหรับวันนี้นะคะสำหรับเรื่อง move on ค่ะก็จะถามว่าเรื่องที่
ค่ะ ว่า
move on ล่าสุดคือเรื่องอะไรคะ
ล่าสุดเลยเหรอคะ
ค่ะ
เรื่องของก็ไม่พ้นเรื่องของความรักค่ะ
เรื่องความรักใช่อันนี้จริงๆเพราะว่าเราส่วนมากเราไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าเจ็บช้ำน้ำใจจากเรื่องแบบอย่างอื่นอะกระเทยเนาะมันจะอินกับเรื่องความรักมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบ
บูชาเลยล่ะ
บูชา
เทิดทูน
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า เพื่อนๆในเพจก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเพราะเราคาดหวังกับมันค่อนข้างจะเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่า เราไม่ได้มีแบบความรัก
ตอนคุยกับกูไม่เห็นบอกว่าเยอะเลย
อะไร
อ่ะก็คือมุกออกจากการอยู่คนเดียวไม่ได้
พูดแค่นี้แหละอีดอก
ก็น่าจะเป็นเรื่อง เพจปิวค่ะ ถ้าจะเป็นเรื่องที่เพจดิฉันไม่ใช่คนปิวค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีภาค2อะนะคะดิฉันไม่ใช่คนภาค2ค่ะที่ทำมาทดแทนเป็นเรื่องที่ move on ล่าสุดเลยชีวิตไม่เป็นไรค่ะคือเอาจริงๆแล้วถามว่าเรารู้สึกอะไรกับการที่เพจปิวไหมมันก็รู้สึกเสียดายคนที่ตามเราในยอดเป็นแสนแต่มันทำอะไรไม่ได้นั่นแหละค่ะมันคือสิ่งที่เราต้อง move on ต่อไปเพราะว่าเราต้องทำให้มัน คือมันเหมือนกับว่าสิ่ง <laughs> คือเหมือนกับว่าสิ่งที่มันหายไปอ่ะมันเราเอากลับคืนไม่ได้มันสุดท้ายยังไงเราก็ต้องแบบก็ทำต่อไปทำให้มันแบบพยายามใหม่สู้ใหม่เริ่มใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเป็นดิฉันไม่ใช่คนภาค2ค่ะ
เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะที่คบกันมา4 ปีก็เพิ่งเลิกกันไปเมื่อไม่กี่เดือนนี่เองค่ะเมื่อเดือน2 เดือนนี่เองค่ะ move on ได้ช้าที่สุดในชีวิตเหรอเรื่องอะไรเหรอจะบอกว่าทุกวันนี้ก็ move on ได้ไม่สุดในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
ค่ะ
ก็คือเรื่องตัดสินใจมาอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เกิดมาเลยไม่เคยคิดที่จะมาอยู่กรุงเทพเลยไม่เคยคิดจะมาหางานทำที่กรุงเทพเลยเพราะว่าก็อยู่แต่บ้าน
อ่าฮะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะอยู่ๆก็มามีแฟนก็เลยแบบ มาอยู่กรุงเทพแล้วก็ขนกระเป๋ามาอยู่กับเขาที่กรุงเทพค่ะ <laughs>
Move on ได้ช้าที่สุด อุ้ยมันแบบ มันเป็นเรื่องที่ทำใจไม่ค่อยได้เลย move on จากแฟนเก่าไม่ได้ เพราะว่า ทุกคนต้องเคยเจอแบบ moment ที่ฉันจะต้องเลิกกับคนคนนี้ แต่มันจะมีเหตุการณ์ที่แบบโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก น่าจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยวนไปวนไปอะไรเงี้ยก็ถึง
ก็แสดงว่าชอบให้โอกาส
ใช่เป็นการ move on เป็นแบบวงกลมอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องของการที่โดนผู้ชายบอกเลิกค่ะ ซึ่ง ของตรงว่าในชีวิตเนี้ยแทบไม่เคยมีผู้ชายบอกเลิกเลยเราบอกเลิกก่อนตลอดอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นคือเราโดนการบอกเลิกเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าอึ้งทึ่งเสียว มันเป็นการบอกเลิกที่แบบว่าผ่านไลน์เป็นข้อความที่ยาวมากๆเป็นการไม่ได้บอกเลิกในการแบบโทรมาคุยหรือนัดเคลียร์กันอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ทันตั้งตัวแบบคือเราแบบเราเตรียมของขวัญวันคริสต์มาสไว้ให้กับครอบครัวของเขาทั้งครอบครัว
เขาเป็นคริสเขาเป็นคริส
เปล่าคนไทยแหละกระดัดจริตกูดัดจริตเองก็คือเตรียมคริสต์มาสไว้ให้กับครอบครัวของเขาหลายชิ้นมาก เสร็จแล้วแบบตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมหยดน้ำตาเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยใช่ประมาณ6 โมงเช้าอีดอกบอกเลิกกูเช้ามากไม่ให้กูขี้กูเยี่ยวเลยนะคะนั่นก็คือเขาบอกเลยว่าขออนุญาตเยี่ยวแต่เช้าเลยผู้ชายบอกเลิกก็เลยเป็นเรื่องที่ move on ยากที่สุดในชีวิตใช้เวลาในการ move on ทั้งหมด6 เดือนนั่นคือครึ่งปีค่ะ365วัน หาร2คือมันเป็นอาการช็อกอย่างหนึ่งอันนี้คือจะโยงให้ว่ามันเป็นอาการช็อกอย่างหนึ่งที่ เราเลยสังเกตดีๆว่า Powerpuff Gay ไม่เคยทำคอนเทนต์เซอร์ไพรส์ให้ตกใจกันเอง นึกออกปะที่เป็นตกใจแบบ ให้เสียความรู้สึกอะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเพจเราไม่เคยทำเช่นแบบ อาร์ตแบบเหมือนด่ากันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาปลอบไปมา
ไม่เคยทำเพราะเราไม่ทำในชีวิตจริง
เราไม่เคยทำ
คือด่าจริงแล้ว
เราไม่อยู่เสียใจในชีวิตจริงเลย
<laughs> สังเกตได้ว่าเพจเราจะไม่ทำเลยเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าภาวะพวกนี้เวลาคนเรามันเสียความรู้สึกไปแล้วมันช็อกไปแล้วอะเวลามันช็อกไปแล้วเนี่ย มัน down เลยนะต่อให้มึงแบบเอาอะไรมาโอมาเอมานั่นนี่มันก็คือแบบโอเอมันก็คือ แบบมันไม่ทำให้ความรู้สึกนั้นอะกลับมาได้เราจึง ไม่ค่อย happy กับอะไรแบบนี้เพราะเราเคยโดนกับตัวเองมาแล้วค่ะ
คือเพราะว่าอย่าง เรื่องล่าสุดอ่ะก็คือความรักถูกไหมแต่ว่า พอเราย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ความรักครั้งนั้นอ่ะเราก็ไม่มีความรักที่เป็นแบบจริงจังอีกเลยจนมาเจอครั้งรักเมื่อล่าสุดเพราะฉะนั้นอ่ะมันเลยเหมือนว่าชีวิตเราโหยหาความรักมาตลอดโหยหาความรักที่แบบ ความรักที่เป็นความรักที่เหมือนคนอื่นๆมีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วณตอนนั้นอ่ะทำไมเราถึง เหมือนตอนนั้นอ่ะเราเจอความรักที่ ก็พูดอีกนั่นแหละว่าคาดหวังอีกแล้ว แล้วเพราะอย่างหนึ่งคือนอกจากคาดหวังแล้วอะ ความรักที่เราเจอตอนในครั้งนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นสเปคเราหมดเลยแบบอายุน้อยกว่า หน้าตาดีมีรอยสักอะไรอย่างนี้หุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนั้นเราก็ค่อนข้างจะพร้อมระดับหนึ่งในการใช้ชีวิตร่วมกับเขาด้วย ครั้งนั้นหนักกว่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนครั้งแรกที่เรารู้สึกนี่คือครั้งแรกเราอกหักจนแบบว่าเราโทรมอ่ะเราทรุดเลยเราน้ำหนักลด5 กิโลภายใน1 สัปดาห์แบบฟุบแบบจนหนักไม่หนักจนเพื่อนต้องแบบขับมาหาเราที่ห้องแล้วแบบดึงเราออกจากเตียงแบบว่าแบบอาร์ตมึงต้องออกมึงต้องออกจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย จุดหักเหที่ทำให้ move on ต่อไปได้และตอนนั้นที่เรา down มากๆอะ down
ตอนที่ดาวแบบมากๆเลยเนี่ยก็วางไป50,000วางไป50,000เพราะว่าจะได้ผ่อนน้อย อ๋อไม่ใช่ สิ่งที่เรา
คือไม่มีอะไรนึกอยู่ดีหรอก
โอเคสิ่งที่ทำให้เราหักเหให้เรา move on ก็คือถ้าทุกคนจำได้คลิปต่างๆจะเห็นตัวใหม่เลยว่าใหม่เองเนี่ยจะพูดเสมอว่าใหม่จะมีคติประจำตัวเสมอว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้านะคะเราจะต้องทิ้งอดีตไว้อยู่กับปัจจุบันและก้าวไปสู่อนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพูดเสมอแล้วมันก็เหมือนกับว่า เรามองแค่ปัจจุบันใช่ มองที่ปัจจุบัน คือเรามองที่ปัจจุบันแล้วเราก็นำไปพัฒนาเพื่อสู่อนาคตของเราคือเรามองไปข้างหน้า มันต้องทิ้งอดีตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ใครเนี่ยเป็นคนบอกหรือคิดได้เองไม่น่าจะคิดได้เองหรอก
<laughs> เพื่อนบอกแล้วมันก็มีแบบเหตุการณ์ที่แบบมัน
และเพื่อนเรานั้น ก็คือ เอ
เอ๊
พวกเราเองค่ะไอ้ควาย
อะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นการที่แบบเขาทำซ้ำๆจนแบบโอ้มันควรพอได้แล้วอ่ะ มันควรมี limit ได้แล้วอ่ะ
แล้วเพื่อนเขาบอกอะไรที่แบบประโยคนี้แหละที่แบบ
มึงยังจะเอามันอยู่อีกเหรอทั้งๆที่มันทำอย่างนี้กับมึงตั้งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ออกมาแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตัดขาดจากที่บ้านนะแต่ว่าเราได้ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยจากที่ไปเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่อยู่แต่บ้าน
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็เที่ยวแค่อยู่ในจังหวัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาอยู่กรุงเทพแล้วมันมีโอกาสเข้ามาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เราจะได้ต้องเจอไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ต่อก่อนได้ไหมแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะน้องนุ่น
ขำถ้าตอนนี้คือมองกลับไปก็คือขำทำไมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องกินยาฆ่าตัวตายค่ะ ใช่ค่ะตอนมหาลัยปีหนึ่ง
อ๋อ
อกหักจากแฟนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันก็ไม่ตายไงเราก็กลัวตายแล้วก็ขับรถไปโรงพยาบาลเองอะไรเงี้ยก็เพราะเราก็กลัวตาย
อืม
ผ่านไป3 วันไม่ไหวกลัวตายแล้วมันไม่ไหวแล้วมันจะตายแล้วอะไรก็เลยแบบขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลก็เลยแบบนั่นแหละคือแบบพอมันผ่านจากจุดนั้นออกมาได้แล้วก็ ตัดสินใจอะไรแน่วแน่แล้วมันก็เลยมองทุกวันนี้มองกลับไปมันก็ยังเป็นเรื่องที่ขำแล้วมันก็เป็นเรื่องบทเรียนราคาแพงสำหรับเราที่สอนเราทุกๆวันนี้ว่าอย่าหาทำ
สามารถ move on ต่อไป
Move on ได้ คำพูดของคุณแม่ใช่เราเล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่ฟังใช่แล้วคุณแม่ก็ มีประโยคนึงที่เขาพูดว่า เอ้ยถ้าเขาไม่รักไม่เป็นไรแต่แม่รักลูกนะ อะไรร้องเลยอันนั้นคือแบบว่าแบบ เหมือนโดนไม้อะแรงๆฟาดที่หัวปากเหมือนโดนแบบไม้แรงๆฟาดที่หัวปากแล้วทำให้แบบว่าสติมันตื่นอะมันเหมือนว่า กูทำอะไรอยู่วะกูทำอะไรอยู่อาร์ต
อ่าฮะ
แบบ นี่เรากำลังเอาแบบความสุขของเราที่มีอ่ะเอาอาร์ตี้มิวอ่ะไปอยู่กับ ใครที่ไม่ได้เห็นคุณค่าเราเลยเว้ยเป็นเดือนนะที่เราแบบ move on ไม่ได้คือนอนยังละเมอนอนยังละเมอแบบพูดชื่อเขาออกมาขนาดหลับไปแล้วอ่ะเราหลับได้เพราะเราร้องไห้เราร้องไห้จนเพลียแล้วถึงหลับไปตื่นมาร้องไห้ต่อตี 3ตี 4สะดุ้งตื่นมาร้องไห้ต่อสลบไปอีกทีนึง5 โมง 6 โมงเช้าหลับไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้วนลูปเป็นอาทิตย์อาทิตย์น้ำหนักเราแบบ ลดแบบฟุบแล้วอ่ะแน่นอนคนที่อยู่เคียงข้างเราในวันดาวอ่ะ
ก็คือเพื่อนคือเพื่อนคือพี่คือคนที่คอยเตือนสต
จงขอบิคุณ
ต้องขอบคุณเขา
แต่ไม่เคยบอกครอบครัวเลยเหรอ
จงขอบคุณเพื่อนเหล่านั้น
อาร์ตอย่ามั่นอาร์ต
จงขอบคุณเขา
ก็คือว่าวันที่เป็นเหตุการณ์ที่ move on ยากที่สุดคือเลิกกับแฟนคนนั้นมา วันนั้นเรารู้สึกเสียใจมาก มันอึ้งแต่ยังไม่ร้องไห้ แต่ณวันที่ในวันเดียวกันที่เราร้องไห้คือเราเห็นข้อความเพื่อนแล้วเราน้ำตามาเลยตอนเห็นข้อความเพื่อนคือน้ำตามา คือเรารู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ เราไม่ได้เสียเราเสียใจนะแต่ว่า กับคนที่ทำร้ายเราอ่ะเราไม่ร้องไห้เขาแต่เรากลับรู้สึกปลื้มใจร้องไห้จากกับคำปลอบเพียงแค่ พิมพ์อ่ะผ่านไลน์เท่านั้นเองเรารู้สึกแบบน้ำตาเรามาเลย อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้ว่าเพื่อนนั่นแหละที่อยู่กับเราเพราะว่าถามว่าจริงๆที่บ้านปิดบังเรื่องแบบเราปิดบังพ่อแม่เรื่องเราแบบคบผู้ชายไหมจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดบังเนี่ยแต่ว่าที่เราไม่เลือกที่จะไม่เล่าให้เขาฟังเพราะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากให้เขารู้ในสิ่งที่เราแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้ท่านแบบไม่สบายใจเหมือนอย่างที่ใหม่ ไม่สบายใจ
เพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะอันดับแรกเลยก็คือครอบครัวนี้ถามว่าให้ความสำคัญไหมให้นะแต่ว่าคือคนที่เรากล้าบอกว่าเรากำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราต้องยังไงก็ต้องเพื่อนก่อนเพราะว่าถ้าบอกครอบครัวเลยมันจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันแล้วแต่ครอบครัวแหละมั้งบางคนก็อาจจะแบบครอบครัวก่อนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราอ่ะเราคิดว่าเพื่อนอ่ะให้คำปรึกษาก่อนแล้วเราทำตามคำปรึกษาแล้วก็ช่วยกันคิดก่อนแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆถึงจะแบบบอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คือเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยมาครอบครัว
ก็คือเราก็จะเข้าทางเพื่อนก่อน
ใช่เข้าทางเพื่อนก่อนให้คำปรึกษาแก้ให้มันถึงที่สุดแล้วก็ลองให้มันถึงที่สุดก่อนว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมถ้ามันผ่านไปไม่ได้ก็ลองปรึกษากับครอบครัวอีกรอบหนึ่งว่าแบบนี้แบบนี้มันจะผ่านแบบนี้ได้ไปหรือเปล่าไปได้หรือเปล่าไปไหม
อยากให้กำลังใจกับคนที่ยัง move on ไม่ได้ยังไงบ้างคะ
Move on ไม่ ได้ ก็คนไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs> ก็สู้ๆครับการ move on ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ถ้าทำได้
ให้ล้านหนึ่ง
ก็ทำได้เลย ขอบคุณครับ
กำลังใจ จากใครเนาะ โอเคเอาจริงๆละ ก็คือว่าอย่างที่ไม่บอกค่ะว่าเรื่องเหล่านี้มองให้มันเป็นอดีตถ้าเกิดคุณไม่ใช่โดเรมอนน่ะยังไงคุณก็ไม่สามารถนั่งทมาชินกลับเข้าไปสู่โลกอดีตเพื่อไปแก้ไขอะไรบางอย่างที่มันค้างคาใจคุณได้หรอกเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องอยู่กับปัจจุบันน่ะ
ทุกครั้งเราทำแบบคำถาม หรือเล่นคำถามใน IG หรืออะไรอย่างเงี้ยคำถามเนี้ยจะมาตลอดเวลาว่าขอวิธี move on หน่อยค่ะขอวิธี move on หน่อยค่ะมันแม่ทำให้รู้เลยว่าคนเราอ่ะ ความรู้สึกอ่ะมีผลต่อความคิดหรือร่างกายเรามากๆเลยหรือความรักมีผลต่อ ความคิดของคุณและในชีวิตของคุณมากๆเลยเราเอาตัวเราเนี่ยไปฝากไว้กับหลายๆคนเยอะมาก
อยากให้มองเรื่องที่ตัวเองเคยเจอมาหนักกว่านี้หรือหาความสุขใส่ตัวเองในช่วงนั้นแบบ
ในด้านอื่น
ในด้านอื่นๆบ้างที่เรายังไม่เคยทำหรือออกไปเที่ยวกับเพื่อนมันช่วยได้นะแต่อย่าบอกว่าอุ๊ยใช่สิมึงยังไม่เจอตอนนี้มึงพูดง่าย
กูเจอมาแล้วค่ะ
กูเจอมาแล้วค่ะกูกินยามาเป็นกำๆแล้วค่ะแต่กูพอมองกลับไปมันก็ขำอย่างที่ต่อไปครั้งแรกๆอะค่ะปล่อยใจไปกับความสุขดีกว่าใช่ มันจะทำให้เรา move on ได้เร็วขึ้น
คนเรามนุษย์คนเราเกิดมาเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วเราต้องการใครสักคนหนึ่งเพื่อมาอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วไม่ผิดเนาะไม่ผิดคุณเจ็บได้โอ้โหเราเข้าใจ มันจะเคยมีคนหนึ่งพูดว่าอย่ามาพูดว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก มันพูดไม่ได้เพราะแต่ละคนมีภูมิหลังประสบการณ์การใช้ชีวิตการเติบโตการถูกเลี้ยงดูไม่เหมือนกันความเศร้าคนนี้ไม่ได้เศร้าเท่ากับคนนี้เรื่องบางเรื่องที่คุณบอกเศร้าแล้วมันอาจจะไม่ได้เศร้าสำหรับบางคนแต่อาจจะโคตรเศร้าสำหรับบางคนเลยก็ได้ สุดท้ายแล้วเราจะรู้เองว่าแบบว่าพอเถอะ ควรจะพอกับคนนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะทุกคนเราเชื่อว่ารักตัวเองเสมอ การที่รักตัวเองเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเองเราไม่สามารถที่จะบอกว่าทำอย่างนี้สิออกไปกับเพื่อนสิไปเที่ยวกับเพื่อนมันจะได้ move on เคยทำแล้วค่ะก็ร้องไห้อยู่ที่ผับค่ะไปเที่ยวก็ร้องไห้อยู่ที่ผับค่ะมันไม่เห็นจะ move ได้เลยแต่เราจะบอกว่า ชีวิตมันจะมีคนที่เข้ามาในอนาคตเสมอ มันจะมีคนที่แบบว่าพร้อมกับเราที่ให้คุณค่ากับเราในอนาคตคงไม่มีแล้วแหละคนที่แบบแม่งที่สเปคเราแบบนี้ที่รักเราแบบนี้ที่แบบเนี้ยไม่จริง เราจะเป็นสเปคใครคนใดคนหนึ่งในโลกนี้ก็ได้เราไม่รู้เลยเราดูแลตัวเองให้ดี ทำชีวิตตัวเองให้ดีให้สดใสมีความสุขเอาไว้เพื่อพร้อมที่จะเจอคนที่เห็นคุณค่าเราในอนาคตดีกว่า เราก็หากันจนเจอ
นั่นไงประมาณนี้
ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ใครเป็นใครกันอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
อย่ามา
ขอบคุณค่ะ
สรุปว่า รักยังไม่ต้องการให้ด่วนรีบร้อนขอจะสั่นที่ไหนอย่าด่วนเรียกร้องอย่าผูกมาตอนนี้ อย่ามาเร่งเร้าสรุปว่ารัก